วันนี้เราก็มา ซ้ำ สนากกันเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ตั้งใจจะมาหาแบบสนาก ไซส์แบบ ใหญ่ๆเลยครับ เพราะว่าสองสามวันที่มาตกนี่คือเจอแบบไซส์ใหญ่ๆแต่ว่า ไม่ได้ห่วงถ่ายคลิปครับห่วงตกมากกว่า วันนี้นี่คือมันกระโดดไปหลายวันแล้ว วันนี้มาซ้ำไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยว ลองดูครับ แต่รู้สึกว่า ค่อนข้างจะเงียบครับไม่มีชาวบ้านมาแบบผ่านแหมา หาของเก่ากัน ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่า โดนครับ โดนครับ มองเห็นไกลๆน่าจะ พอมีไซส์ครับ ไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ ตามกันมาสองตัวครับ ตอนนี้อยู่ข้างล่างอีกตัวครับข้างบนตัวข้างล่างตัวไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับข้างล่างอีกตัว ไปแล้วครับเห็น ไซส์ค่อนข้างแบบ มาตรฐานเลยครับตอนนี้คือไซส์ประมาณนี้นะครับฟุตกว่าทุกตัวครับ อืมครับไซส์นี่ไม่ใช่ปลาเล็กนะครับ มันเป็นปลาที่ไซส์แบบค่อนข้างจะตึงเลยครับ ตัวนี้อยู่ฟุตหนึ่งพอดีครับ ฟุตหนึ่งครับ ตอนนี้ข้างบนเขาโน่นนะครับเขาลงเบ็ดเรา ปลาที่มันอยู่ด้านบนมันก็อาจจะตื่นลงมาข้างล่างนะครับ น่าจะเบ็ดราวอ๋อลอยข่ายครับ เขาปล่อยข่ายลอยมาจากข้างบนปลาข้างบนก็อาจจะพัดลงมาข้างล่างบ้างครับ ปกติครับของหมายคือชาวบ้านเขาจะแบบลอยข่ายกันมั่งหว่านแหกันมั่งด้วยน้ำน้อยครับ มันเป็นช่วงที่เขาแบบ ที่เขาหาได้แบบโดยที่ว่าไม่ต้องออกเรือครับคนก็จะเยอะหน่อย ติดติดข่ายเยอะครับสนากค่อนข้างจะติดข่ายค่อนข้างเยอะครับเวลาเขา ลอยมาผมเคยดูสองสามรอบแล้วครับ คือ สนากนี่ตัวติดเลยครับถ้าลอยข่ายอ่ะ เสียงกัดครับหาตัวไม่เจอกัดอยู่ตรงไหน โดนครับ มีไซส์ครับตัวนี้ไซส์ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ มองเห็น ตึงครับตัวนี้ตึง ตึงครับตัวนี้ตึง ตึงเลยครับตัวนี้ ไซส์ ตึงมากครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ บอกแล้วครับใจเย็นๆครับไซส์ไม่เล็กครับแต่ละตัวนี้คือไม่เล็กเลย หน้าสวิงอันนี้อยู่ประมาณ สวิงทั้งด้ามอยู่ประมาณหกสิบครับหน้าสวิงก็อยู่ประมาณสี่สิบครับ เพราะหน้าสวิงจากหัวถึงท้ายครับอยู่ประมาณสี่สิบ ปลาตัวนี้น่าจะประมาณฟุตแล้วครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปใช้เป็น lipless ครับ ทีเด็ดเลยครับ lipless เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการตี lipless ตัวนี้เป็น lipless ผมเองครับที่สั่งนายช่างทำ รุ่นฟูอิดครับตัวนี้สีลูกปลาครับ จะบอกว่าตียังไงคือตีอารมณ์ เคยปั่น บ๊อบเบดนะครับตีชะโดครับ ประมาณนั้นเลยครับปั่นมาเลยครับ ปั่นประมาณนี้ครับ สำหรับหมายที่ปลามันเคี้ยวๆครับ เพราะอะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงแต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันกัดครับ กัดครับไม่โดนครับ กัดอยู่ตรงใกล้ๆครับ อยู่ครับ พอแล้วครับ ปั่นให้เหมือนเราปั่นอ่าบ๊อบเบดเลยครับ มันเป็นสูตรอีกสูตรนึงเลยครับที่ผมใช้ตีครับ แล้วมันค่อนข้างจะได้ผลด้วยครับมันไม่ใช่แบบว่า บังเอิญนะครับมันมันคือมันหวังผลได้เลย ตัวนี้ก็ค่อนข้างถือว่า ไม่ขี้เหร่ครับไซส์ โอ้ย ว่าจะไม่ช้อนขอเอาเข้าไม่ได้ครับ ส่วนมากมันจะโดดหลุดหมดครับ โอ้โหโดด อืม นี่ครับ ไซส์นี้นี่ <laughs> ต้นปีนี่ถือว่าว้าวแล้วครับ เมื่อต้นปีหาไม่เจอครับปลาไซส์ครับ เจอไซส์นี้มานี่ว้าวเลยครับ ไซส์ประมาณอยู่สัก ก็น่าจะฟุตนะครับไซส์เนี้ยแต่ว่าคือตัวมันไม่ใหญ่ปลาฟุตบางตัวมันก็ใหญ่บางตัวมันก็ไม่ใหญ่ครับไม่ใช่ว่าทุกตัวมัน มันฟุตนึงแล้วตัวมันเท่ากันหมดมันมันมันก็ไม่ใช่ครับ คือ ตัวนี้ยังไงก็ มีเฉียดเฉียดฟุตนะครับตัวเนี้ย เนี่ยครับ ปลาบางตัวมันก็ใหญ่ แต่มันไม่ยาวบางตัวมันก็ยาวแต่มันไม่ใหญ่ครับอย่างตัวนี้ครับมันก็เกือบฟุตนะครับ แต่มันไม่ยาวไอ้มันไม่ใหญ่นะครับคือปลาตัวนี้คือไม่ได้ปลาใหญ่นะครับ เป็นปลาเป็นปลาฟุตที่ไซส์แบบเนี่ยครับมันก็แบบ มันก็ไม่ได้ใหญ่จนแบบ อลังการนะครับคือแต่มันก็คือปลาฟุตนะครับ คือแบบ เรามองที่ เรามองที่ไอ้นี่ไม่ได้ครับมามองที่ความยาวไม่ได้สำหรับปลาใหญ่ สำหรับผมนะผมคิดว่า <laughs> ต้องมองที่ความใหญ่ครับไม่ใช่ที่ความยาวครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวปล่อยเลยครับ จริงค่อนข้างจะแบบ เบ็ดเดียวครับ นี่คือเรากอเหยื่อแบบเร็วมากครับกอแบบไอ้นี่เลยอ่ะกอแบบเรียกว่าอะไร เหมือนเราตีบับเบดอะครับยังกัดทันอ่ะผมบอกแล้วว่า เราไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะกัดไม่ทันครับตี กอตามแบบ จังหวะที่เราจะตีเลย เดี๋ยวว่าจะไปตกตะพากครับอยากตกตะพาก ได้ยินปลากัดครับแต่ยังหาตัวไม่เจอ โอ้ยไม่อยู่ครับไซส์ด้วยครับมีไซส์มีไซส์เห็นตัวทองทองเลยครับ ตามกัดครับแต่ไม่อยู่ ซ้ำดูครับ มันไม่ค่อยกัดซ้ำครับกัดทีแรกปุ๊บมันก็จะเนี่ยเราตีไปมันไม่เหมือนกระสูบที่ว่า กัดปุ๊บมันก็จะแบบตีไปไม้สองไม้มันก็จะกัดต่อเลย เราก็ต้องไล่อีกแพ็คนึงเลยครับ ใช้ระยะค่อนข้างเยอะครับระยะหวังผลนี่ประมาณสัก น่าจะมีสามสิบครับสามสิบเมตรสามสิบเมตรได้ครับ โดนครับนะครับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ต้องลากเข้ามาก่อนครับ เพราะว่า น้ำมัน ใส่ ใหญ่ครับตัวนี้ไม่เล็ก อืมครับ ไม่มีเล็กครับตอนนี้คือไซส์แบบ เอาเรื่องทุกตัวครับไซส์แบบ ได้เล่นได้ ได้สู้ทุกตัวครับ ตัวนี้ก็ ตัวที่สี่แล้วครับ ได้จากป๊อปตัวที่สามคือ หลักๆคือมันมันกัดป๊อปครับ ค่อนข้างจะกัดป๊อปแบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เนี่ยครับไซส์ฟุตแน่นอนครับ ยังไงก็ฟุตครับ ไซส์ฟุตทุกตัว ตัวนี้ก็ตัวเนี่ยตัวที่สี่นะครับไซส์นี้นะครับ ไซส์ไม่เล็กครับ ไม่วัดครับตัวนี้เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปล่อย เรียบร้อยครับ ตัวที่สี่ครับ สำหรับตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวปั้นลงล่างมั่งครับ เอาขึ้นบนหลายไม้แล้ว ไม่แน่ใจว่ามันไปไหนแล้วครับ โดนครับโดนครับ ไซส์เอาเรื่องครับ มองเห็นไกลๆไซส์ก็สวยอยู่ครับ เนี่ยครับตึงมากครับ นี่คือสนาก สู้แบบ สู้อารมณ์แบบ กระสูบนะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะยอมยากกว่า ถ้ากระสูบเรางัดงัดมาปุ๊บ เริ่มเข้าฝั่งมันก็จะยอม แต่สนากว่าเข้าฝั่งมาเจอคนปุ๊บมันจะไปอีกรอบหนึ่งทันทีครับ ไซส์สวยครับ ผมนั่งให้ต่ำเพื่อไม่ให้มันเห็นตัว ตัวนี้ ตึงครับตัวนี้ตึงอีกแล้ว มุมเดิมครับ เราตกอยู่มุมเดียวครับไม่ต้องเดิน การที่เราไม่เดินปลามันก็จะไม่ตื่น นี่ครับไม่มี ไม่มีต่ำฟุตครับ คือแบบไซส์เนี่ยครับ มันไม่ใช่ปลาเล็กครับ มันคือปลาสนากไซส์แบบ ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยครับ ปล่อยครับ ปลาได้นอนพักแบบ สักแป๊บนึงเนี่ยคือแบบฟื้นนะครับ แล้วก็แบบ ปล่อยได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันสวนน้ำขึ้นได้นี่ยังไงก็รอดครับ เรียบร้อย ห้าตัวครับ เปลี่ยนเป็นป๊อปดูครับตอนนี้คือ เราค่อนข้างจะชัวร์ว่าปลามันกัดสองแอค ลิปเล็ต เลื้อยๆกับป๊อปครับ ไม่ต้องไปไล่แล้วครับ มันกัดสองแอคนี้แน่เราก็ใช้แค่สองแอคนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าครับ เพราะว่าไอ้ห้าตัวที่กัดไปนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่กัดซ้ำแน่ อาจจะกัด อีกวันสองวันอาจจะกัดอีกครับเพราะว่า คราวที่แล้ววันก่อนที่ผมได้ครับปลายังมีรอยแผลอยู่แสดงว่าปลากลับมากัดอีกครับ โดนครับ ยังมีอยู่ครับเห็นไหมครับผม <laughs> จะเลิกไปตี จะเลิกไปตีตะพากก็ไม่ได้ครับ ปลามันเข้าครับนานๆมันจะเข้าทีครับเฝ้าไปเรื่อยๆมันก็แบบ เราก็ได้เล่นไปเรื่อยๆเสพให้เต็มอิ่มครับ นานๆจะเจอปลาไซส์ดีครับ ไซส์ไล่เลี่ยกันหมดครับ ไซส์เท่าๆกันทุกตัวครับไม่มี แบบห่างกันก็ห่างนิดเดียวครับ น่าจะเป็นปลาฝูงเดียวนะครับคือออกหากินแบบยกฝูงอะไรเงี้ยครับขึ้นลงพร้อมๆกัน ไซส์นี้นี่คือเมื่อต้นปีนี่ว้าวมากเลยครับสำหรับผมนี่คือมันหาไม่ได้ครับปลาไซส์แบบ ไซส์แบบไซส์ฟุตตึงมือครับ ปล่อยเลยครับตัวนี้ แบตก็จะหมด ปล่อยไปเลยครับ อย่าปลามันอยู่น้ำตื้นนะครับ เรียบร้อยครับตัวที่หก